คำถามต่อไปนะครับจากน้องหนิงนะครับน้องหนิงนี่ เป็นแฟนรายการดูประจำนะครับ อยู่ป หก นะครับอยู่ป หก คุณลุงคะ ตอนนี้ผมของหนูเนี่ยยาวยาวเลยก้นแล้ว หนูรักผมของหนูมากแต่ปีนี้หนูจะย้ายโรงเรียนไปสังกัดกรุงเทพมหานครหนูจะต้องตัดผมไหมคะ หนูถักหนูถักผมเปียไปโรงเรียนทุกวันไม่เคยปล่อยผมรุงรังเลยผู้ใหญ่บางคนชอบพูดว่าถ้าไว้ผมยาวแล้วจะโง่แต่หนูเรียนได้เกรดสี่หมด น้องหนิง น้องหนิงดูรายการ ลุงบกบ่อยๆนะน้องหนิงต้องจับหลักการนะ สู้ <laughs> อย่าไปตัดนะ อย่าไปตัด แล้วถ้ามันมีครูคนไหนไปตัดผมของหนูนะหนูฟ้องมาที่รายการลุงนะถ่ายรูปตอนที่ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ผมมันยังยาวอยู่นะแล้วถ้าถูกตัดถูกก้อนผมถูกอะไรถูกบังคับอะไรทั้งไหนส่งมาที่รายการบอกชื่อโรงเรียนมานะครับเดี๋ยวลุงจะช่วยจัดให้ถ้าอยู่กรุงเทพนี่ ไม่แน่อาจจะเดินทางไปจัดรายการหน้าโรงเรียนนะครับ เดินทางสะดวก คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กันนะผมเข้าใจอยู่นะแล้วผมจริงๆช่วงหลังนี้ก็มีการวิวาทะ กันใน Facebook ของบก.ลายจุดนะครับมีโรงเรียนบางโรงเรียนที่ผู้บริหารแล้วก็นักเรียนรวมถึงศิษย์เก่าเนี่ยที่ถูกผมเนี่ยพาดพิงถึงนะก็มีปฏิกิริยาตอบโต้กันแล้วก็ถกเถียงกัน จริงๆแล้วไม่ได้เถียงกันที่ประเด็นหลักการเรื่องทรงผมอะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันลามไปสู่เรื่องข้างๆซึ่งไม่เป็นโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่านั่นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแก่นสารจริงๆนะครับแต่เอาเป็นว่าประเด็นเรื่องทรงผมเนี่ย ควรจะต้องสู้ต่อนะครับมันก็เหมือนกับเรื่องไม้เรียวนั่นแหละ วันก่อนผมไปเจอคุณหญิงกัสมานนะครับ คุณหญิงกัสมานก็เล่าให้ฟังนะว่านะครับในสมัยที่คุณหญิงเองเนี่ยก็เป็นปลัดกระทรวง ศึกษาธิการนะเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนนโยบาย ขอไม้เรียวคืนจากคุณครู นั่นมีแรงต่อต้านมากนะครับแล้วเป็นแรงต่อต้านแปลกดีมันเป็นการแรงต่อต้านจากทั้งครูแล้วก็ผู้ปกครอง เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยยังเชื่อว่าไม้เรียวเนี่ยสร้างนายกรัฐมนตรี ก็เรียกว่ายื้อยุดกันพอสมควรนะครับยื้อยุดกันพอสมควรแต่สุดท้ายเนี่ยนโยบายนี้ก็เกิดเป็นสัมฤทธิ์ผล ใครยังตีนักเรียนด้วยวิธีการดังกล่าวอยู่อันนั้นก็จะมีปัญหา อันนี้นะครับก็ทำให้ครู ไม่ไม่สามารถลงโทษเด็กโดยการเฆี่ยนตีได้อีก ตอนนี้ลองคิดดูนะถ้าจะปล่อยให้เฆี่ยนตีหรือไม่งั้นมีนโยบายคืนไม้เรียวอะไรเงี้ย เอาไม้เรียวกลับไปอีกครั้งหนึ่งผมว่านี่เรื่องใหญ่ ดังนั้นเรื่องทรงผมก็เหมือนกันมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ฝ่ายหนึ่งที่เขาคุ้นเคยกับรูปการแบบนี้เขาจะพยายามยื้อยุดแล้วก็มีปฏิกิริยาอยู่บ้างมันเปลี่ยนผ่านไม่ได้โดยง่ายทั้งหมดหลายโรงเรียนก็ทำได้ดีนะครับแล้วขอชื่นชมวันหลังผมจะไปมีโอกาสไปสัมภาษณ์และไปพูดคุยกับผู้บริหารโรงเรียนที่เขาเขาสามารถเปลี่ยนผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้อย่างอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็ลองดูซิว่ามันมีมันมีแง่มุมการเรียนรู้ใดๆบ้างนะครับ ส่วนโรงเรียนไหนที่ยังเก้ๆกังๆอยู่ผมบอกได้เลยนะ คุณไม่มีทาง คุณไม่มีทางฝืนกระแสนี้ได้ มันเป็นหลักสิทธิมนุษยชนครับ ดังนั้นการตัดผมเด็กเนี่ยจึงไม่ถูกนี่วงที่รู้นี่นี่น้องหนิงอย่างกรณีน้องหนิง เด็กเขาพิสูจน์แล้วว่าความที่เขาผมยาวนั้นไม่ได้ก่อปัญหาเลยเกี่ยวกับการเรียน แต่การที่โรงเรียนมีระเบียบเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมันทำให้เด็กรู้สึกไม่อยากไปโรงเรียนน่ะ ไม่ชอบโรงเรียน ไอ้ความรู้สึกไม่ชอบแบบนี้มันจะติดพันเด็กไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้เกิดความห่างเหินค่อยๆปริห่างไปเรื่อยๆโรงเรียนมันจะกลายเป็นโรงเชือดอยู่แล้วครับ เด็กเนี่ยเหมือนซอมบี้เลยฮะเรียนอยู่ในโรงเรียนนี่ตาลอยแบบหมดแรงหมดเรี่ยวหมดแรง ไม่มีความมีชีวิตชีวา คุณไปดูซิว่าตอนไหนเด็กนักเรียนมีชีวิตชีวาที่สุด ตอนเลิกเรียน เพราะโอด ออดนะฮะระฆังเลิกเรียนมันดังนี่เด็กมันเฮเลยแสดงความมีชีวิตชีวา คุณต้องตั้งคำถามสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานมา โรงเรียน มันไม่มีความเป็นมีชีวิตชีวามันน่าเบื่อเหมือน อ่ะพอละ ไม่ใช่ละเดี๋ยวพูดละของขึ้นของขึ้น เดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปเอาเป็นว่าหลักๆเลยเนี่ย น้องหนิงอย่าตัดผมนะลุยเลยลูกลุย นะดูรายการไป นะวันหลังจะพาไปพบรัฐมนตรี